เกมครับดังวันนี้เกมสุดมันเลยหมดไปเก้าสิบนาทีแล้วพูดเกมไม่ได้
ครับก็เป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งครับเราเรา มีหลายเกมให้เล่นด้วยเดือนนี้แล้วก็เดินทางค่อนข้างไกลด้วยครับมันก็มีอาการล้าสะสมมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เชียงรายก็ทำได้ดีครับวันนี้เปิดเกมเปิดเกมบุกใส่เราค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าโอเคทุกคนก็ก็ช่วยกันทำงานหนักแล้วก็ คว้าสามคะแนนมาให้ได้ครับ
พูดถึงชัยชนะวันนี้หน่อยโอ้โหกว่าจะได้มาคือ เออลูกเกมเนี่ยตอนหลังเนี่ยคือเชียงรายพัดสนามบุกแล้วเราเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ ก็เป็นเกมที่ยากครับเราพยายามรักษาสกอร์ไว้ให้ได้ครับในในสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ อดทนรอโอกาสครับซึ่งซึ่งโอเคทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในแต่ละตำแหน่งครับแล้วก็ มาได้ลูกจุดโทษครับ
พูดถึงเส้นทางของฤดูกาลนี้หน่อยกับฟอร์มของทีมตอนนี้ที่ถือว่าเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่อง
ครับ
เราตั้งเป้าไว้ขนาดไหนสำหรับทีมตอนนี้
เอ่อ ก็เราเราก็ยังยังลุ้นลึกๆอยู่ครับที่ที่อยากจะคว้าแชมป์ครับแล้วก็คือเป้าหมายของเราก็คือการคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วครับแล้วก็ สำหรับชัยชนะติดต่อกันเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าถ้ามองรายละเอียดลงไปในแง่ของฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ยังก็ยัง ยังต้องพัฒนาร่วมกันทั้งทีมครับแล้วก็โอเคเราได้ได้โค้ชใหม่มาแล้วด้วยก็ก็น่าจะปรับกันอีกสักระยะหนึ่งครับก็ทำความเข้าใจกับ แท็กติกของของโค้ชที่ที่มาด้วยครับ
โอเคสุดท้ายพูดถึงแฟนๆที่มาเชียร์หน่อยบีจีวันนี้มันก็มากันด้วยแล้วก็แฟนที่ทางบ้านด้วยครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณแฟนบอลบีจีทุกคนครับที่เดินทางมาเชียร์เราถึงเชียงรายนะครับแล้วก็ แฟนบีจีที่อยู่ทางบ้านด้วยครับก็ขอบคุณทุกคนครับเราเราก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานแล้วก็สร้างผลงานให้ดีต่อไปครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
เอ ไอ เอส ห้าจี จัดเต็มแมตช์ฟุตบอลไทยมากที่สุดกว่า หกร้อย แมตช์ ฟรีที่ AIS PLAY